โดรนการเกษตร DJI ที สี่สิบ ดาวน์เริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สามารถเลือกผ่อนได้หลายรูปแบบค่ะ มีทั้งแบบรายเดือน ราย สาม เดือน สี่ เดือน และแบบรายปีละ สอง ครั้งค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุด สอง ปี ทำไมถึงต้องออกโดรน DJI ที สี่สิบ กับทางคูโบต้าเพชรบูรณ์ ออก DJI ที สี่สิบ ฟรีแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน มูลค่า เจ็ดหมื่นสองพัน บาท และของแถมอีกมากมาย ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง และส่งฟรีถึงบ้าน ฟรีบริการตรวจเช็คระยะ สอง ครั้ง ฟรีแอปพลิเคชันโดรน เค ไอ Drone ช่วยให้การทำงานแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น และฟรีเอกสารการบินและค่าขึ้นทะเบียนโดรน นี่แหละค่ะ ออกโดรนกับทางคูโบต้าเพชรบูรณ์มีแต่คุ้มกับคุ้ม
Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Que prueba de mi boca para.
คูโบต้าเพชรบูรณ์